วันนี้นะครับมีเหตุด่วนแต่เช้าเลยนะครับ ลูกฟาร์มโทรมาบอกว่าที่ฟาร์มน้ำท่วมนะครับ ต้องการความช่วยเหลือด่วนนะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาเร็วมาก ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมรถนะครับ เพื่อที่จะไปรับหนูนะครับจากลูกฟาร์มมาเก็บไว้ที่ฟาร์มนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางมาช่วยนะครับ ทีมงานนะครับ ทางซ้ายมือ จะเป็นพื้นที่ที่เราจะมาช่วยครับ ปกติตรงนี้ไม่เคยท่วมนะครับ แต่รอบนี้ไม่รู้ทำไมครับ น้ำท่วมนะครับ เราเลยต้องรีบเอารถมาช่วยขนหนูออกไปก่อนนะครับ วันนี้เรารถมาสองคันนะครับเนี่ยคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราต้องรีบย้ายอย่างเร่งด่วนนะครับ นี่ครับดูหนูในบ่อครับนี่ อันนี้หนูในบ่อจุ๋มจำแบบนี้แล้วนะครับนี่ครับแต่ก็ยังไม่ท่วมคอนะครับ ก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับ ก็ยังถือว่าทันนะครับ ถ้าท่วมตอนกลางคืนนี่ไม่น่าทัน นะครับ นี่นี่ก็ทีมงานจับหนูนะครับ พี่เมื่อคืนน้ำเมื่อวานน้ำน้ำมันมันมันเยอะไหมพี่ไม่ได้ย้ายตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่เยอะไม่เยอะเมื่อวานเนี้ยมันจะอยู่อยู่ตรงเนี่ยช่วงต้นกล้วยคน หมดเลย
อ๋อ เราคิดว่ามันไม่ได้ขึ้นเนาะคิดคิดว่า
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเพราะปกติตรงเนี้ยมันไม่เคยท่วม
ไม่เคยท่วม ไม่เคยเป็นไรเลย
อ่าเนี่ย ไม่เคยไม่เคยท่วมเลย
แมนครับ แต่ว่ามามาจากโรงครับวันเสาร์
เขาเห็นแจ้งว่าประมาณตีห้าแต่ตีห้าเนี่ยน้ำยังไม่ขึ้นตรงนี้
ประมาณตีห้า อ๋อยังไม่ขึ้น
แต่เนี่ยที่ผมโทรไปเนี่ยมันมาอย่างนี้ละ
อ๋อนี่เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะโอเคเราต้องรีบกลับไปแล้วก็รีบเอากลับไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมก่อนนะครับโอเคครับผม ครับมันเจ้าเอาต่อหรือที่ไหนครับผม
เพราะเออผมอะไร
ดูนะครับจำๆนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นล็อตใหม่ กำลังโตเลยครับตอนนี้ อันนี้ก็กำลังย้ายรถแห่ออกไปนะครับสองคันนะครับ ก็ต้องย้ายทุกอย่างออกไปให้หมดครับ ตอนนี้ตรงนี้ก็เราเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า มันจะ อยู่รอดตลอดปลอดภัยหรือเปล่าตรงนี้ครับ รถคันหนึ่งเตรียมแล้วนะฮะเดี๋ยวกำลังจะออกไปครับอันนี้ก็คือเป็นรถแห่นะครับ ยางบาวของเรานี่เองครับ ตรงนี้ครับดูครับพื้นที่ครับ นี่ฮะ คือน้ำขึ้นเมื่อวานก็คือ ก็คือขึ้นรอบๆข้างๆครับที่อื่นลดแล้วครับตรงนี้มันหนุนมาไงไม่รู้ตอนเช้าก็คือเมื่อเช้าก็น้ำขึ้นเร็วมากครับตอนแรกก็ขึ้นนิดเดียวนี่ก็คือเกือบครึ่งคลองครับ อันนี้ก็คือในบ่อหนูเป็นอย่างนี้สภาพครับดูครับ นี่ครับเนี่ยสภาพในบ่อหนูเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็คือท่วมหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ท่วมหมดเลยนะครับเราก็ เตรียมตัวครับที่จะเอาหนูออกไปครับไปเก็บไว้ที่ฟาร์มใหญ่ก่อนนะครับเพราะฟาร์มใหญ่ นี่ครับตอนนี้นะ ฟาร์มหนูนะครับคนก็มาเอาปลาเพราะว่าปล่อยปลาไว้เยอะครับ <laughs> นี่ฮะคนสนุกสนานกันเลยครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราต้องเอา รีบเอารถคันแรกครับมาก่อนนะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นเร็วมากครับอีกคันหนึ่งก็ กำลังจับหนูอยู่นะครับแล้วเราก็เอาหนูพวกนี้มาลงก่อนแล้วก็ไปเอาอีกรอบหนึ่งเพราะว่ากรงไม่พอนะครับตอนนี้มีอยู่สี่สิบกว่าบ่อเราก็ต้องย้ายประมาณสองเที่ยวด้วยกันนะครับ นี่อันนี้เรากำลังเตรียมเอาหนูมาลงไว้ก่อนนะครับ โอเคภารกิจครั้งนี้ต้องสำเร็จไปด้วยดีครับผมตอนนี้นะครับเราก็เก็บหนูนะครับที่นี่ออกเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดนะครับก็รอเตรียมจะเดินทางกลับแล้วนะครับตอนนี้ก็น้ำขึ้นเรื่อยๆครับเราต้องรีบออกไปนะครับถ้าอยู่นานไม่ได้นะครับที่นี่ก็เขากำลังเตรียมตัวเก็บของหลายๆอย่างครับตอนนี้
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง